สวัสดีวันพฤหัสที่ 19 ธันวาคมครับ เจอกันนะครับ 3 ทุ่ม 10 นาทีครับ วันนี้มีพระเครื่องนะครับของพระอาจารย์ต้อมนะครับ มาให้เช่าบูชานะครับ หลวงปู่หงส์ก็มีวันนี้นะครับ ก็อย่างเช่นนะวันนี้นะครับ เป็นเหรียญเจริญพรนะครับ เจริญพรพระอาจารย์ต้อม ก็เหรียญนี้เป็นชนวนเงินนะครับ เนื้อชนวนเงิน สร้าง 789 อ่ะนะครับ 789 เหรียญ เอามาให้เช่าบูชากันสวยๆนะ เจริญพรนะครับ พร้อมกล่องเลย สวยๆนะ แล้วก็เจริญพรนะนี่ไปละนะครับ ตัวอย่าง แล้วก็จะเป็นเหรียญนี้เป็นเหรียญได้เลื่อนได้เป็นครับ เงินหน้ากากทองคำนะครับ ของพระอาจารย์ต้อมนะ สร้าง 168 ชุดนะครับ ชุดหนึ่งก็จะมี 3 เหรียญ มีเงิน มีชนวนนะครับ มีชนวน มีนวะนะครับ อันนี้แยกมานะครับ เป็นเงินหน้ากากทองคำสวยๆเลย สร้าง 168 นะครับ หลวงพ่อรวยก็มีนะครับวันนี้นะครับ หลวงพ่อรวยเป็นพระสังฆจายพิมพ์ใบโพธิ์นะครับ ปี 41 ครับ ปี 41 รุ่นสรงน้ำนะครับ ปีลึกเลยนะ หลวงพ่อรวยวัดตะโกครับ แล้วก็มีพระหยกของหลวงพ่อวิริยังครับ วัดธรรมมงคล นี่ก็ปี 36 นะ ปีลึกเลยนะครับ เอามาให้เช่าบูชากัน แล้วก็มีเป็นปิดตานะ พระปิดตาครับ ที่ระลึกกฐินนะ วัดท่าสะแบงครับ เป็นปิดตากนกข้างพิมพ์เล็ก เอามาให้เช่าบูชากัน เหรียญกฐินก็มีหลายหลายพิมพ์นะ มีเป็นเหรียญหล่อดวงดีครับ วันนี้มีด้ายแบบห่วงเชื่อมมาด้วยนะนี่ ห่วงเชื่อมนะครับ เป็นเนื้อมหาชนวนมวลสาร ก็มีทั้งมีห่วงและไม่มีห่วงครับ มีทั้งพิมพ์รัดประคดแล้วก็ไม่รัดประคด พ่อคูณก็มีนะครับวันนี้ มีรับเสด็จครับ นี่ รับเสด็จ อันนี้เป็นแก้มขีดนะ แก้มขีดบล็อกยาดมด้วยนี่ เดี๋ยวยาดมยังไงไปติดตามในไลฟ์นะครับ ก็นิยมอีกเลยนะ อีกพิมพ์หนึ่งเลยนะครับ หนุมานนะครับ หนุมานปู่หงส์ก็มีนะครับ ปี 53 เนื้อสำริดนะ เอามาให้เช่าบูชานะครับ พ่อคูณก็มีนะครับ มีพ่อคูณ มีพระกิ่ง กิ่งยานสองนี่ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินนะครับ ก็วันนี้ก็นี่ตัวอย่างครับ พ่อพัดก็จะมีเจริญพรล่างที่เป็นเนื้อชนวนด้านนะ เป็นพิมพ์ข้างหลังไม่มีรอเรือนะครับ ก็หลายรายการวันนี้ครับ 3 ทุ่ม 10 นาทีครับ ทางช่องทาง YouTube ช่อง Mechok168 ครับ กดติดตามไว้ครับ แล้วก็นะครับ ถ้าเป็นสมาชิกใหม่เลยก็ที่สำคัญนะ กดติดตามครับ แล้วก็แอดไลน์รอเลยนะพี่ แอดไลน์รอเลย เจอกันวันนี้นะครับ สวัสดีครับ